แต่ตอนนี้มีฮอตกด้วยค่ะน่ากลัวมากเลยค่ะ
อันเป็นฟอร์ที่อันนี้ไงเดี๋ยวกำลังปั่นไฟแม่ กำลังปั่นไฟกำลังปั่นไฟ
กูได้ยินเสียงคนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวไอ้อีดอกตกใจมันอีอ่ะ
ว้ายโอ๊ยกู
ใจตกใจกันเอง อ้าย
นะ
กูใส่ยอกมานะ
อะไรคะอีดอกทองแม่มึงไงเป็นกะหรี่
อีเหี้ยอีเหี้ย อีเหี้ยมันมาแล้ว
ซ่อนละกูซ่อนละ กูซ่อนละมึงสองอันพอดีเลย
ไอ้อีตัวเหี้ยอะไรอ่ะมันช็อตกู
มึงมึงมึง มึงมึงมันมันเดินมาแล้วมันเดินมามึงมันเป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ผีด็อกเตอร์ผีด็อกเตอร์
ไปมึงไปมึง
มึงเป็นด็อกเตอร์
เอาไปสิ
มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ
มึงมันตามหลังมึงมันตามหลังลูกเอ้า
กูโดดแล้วกูโดดแล้ว ฮึบอ่ะแต่มีใกล้ๆกูมากกูได้ยินเสียงใจกูเต้น
อ๋อ อุ้ยไอ้มึงมันช็อตกู
อ่ะอีดอกไฟช็อตไฟช็อต อีเหี้ย
มึงมันมันกำลังขึ้นมามึงมันกำลังขึ้นมามันกำลังขึ้นมา
จริงเหรอจริงเหรอ
เออเออเออ
จริงปะเนี่ยอีดอก
จริงไหม
กูไปก่อนนะ
มันมามันตามกูมันตามกู
อึบอึบ
โอ้ยมึงมันตามกูมันมองไม่เห็นกูมันมองไม่เห็นกู
โอ้ยอีดอกตัวเหี้ยอะไรเมื่อกี้ เฮ้ยฆาตกรเป็นเนซิสหรืออีดอกนะกลัวมาก
อีดอกมันช็อตแล้วมันแบบหลอนประสาทมึงเห็นแบบฆาตกรแบบลอยไปลอยมาเหมือนกู
ใครมากูอ่ะอุ้ยมีคนช่วยกูปั่นไฟด้วยเลิศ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 เร็วเร็ว เราต้องรีบทำเกมนะ
อ๋อ กูมากูมาปั่นไฟห้องนี้ดีกว่า โอ้ยอีดอกช็อตหัวกูอีกแล้ว
ใครกรีดร้องคะอ้าวเหี้ยโอ๊ยตายแล้ว ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
อุ้ยมึงมันช็อตกูมันช็อตกู
มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้อ
แล้วพอมันได้ยินเสียงเรากรี๊ดก็จะตามเรากรี๊ดมา
เฮีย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 
อีดอกตอนนี้กูได้ยินเสียงคนกรี๊ด
กูค่ะกูคิดเลยค่ะ กูกดไม่โดนสักอันเลยเนี่ยอีดอก
โอ้ยมึงมึงมึงมัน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 มีชั้นสองอ่ะหรือเปล่า
โอเคโอเค
อ๋อมันหายไปไหนละ
มันมาหากูหรือเปล่าเนี่ย
เออ โอ้ยอีดอก
ซ้อมไฟแป๊บ เฮีย
เดี๋ยวนะ
มาแน่
คนด้านล่างมีคนไปช่วยคนด้านล่างยัง
เอ่อน่าจะยัง
อุ้ยอุ้ยมึงมันผ่านหน้ากูไปเลยมึงมันอยู่ชั้นสองมันกำลังไปมันกำลังไปทางที่มึงอยู่
โอเคกูแอบแล้วกูแอบแล้ว โอเคกูแอบแล้วกูแอบแล้ว
มันกำลังไปทางที่มึง
หุยเฮียนมาพังเครื่อง
อุ้ยอีดอกมึงเอาเสื้อ อุ้ยอีดอกอีดอกมันอยู่ฝั่งมึงใช่ไหมตรงนี้
ใช่มันออกไปแล้วไปหามึงแล้ว มึงมาพังเครื่องกลัวอีดอก
อ๋อเหรอเหรอแป๊บนึงแป๊บนึง กูยังไม่เห็นมันเดินผ่านอยู่
กูไม่เห็นแหละ
แบบนะ
โอ้ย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 
กำลังกำลังประมวลผลอุ้ยมึงมึงมันมันเดินไปหามึงแล้วมันเดินไปหามึง
ไอ้ไอ้
มันเดินไปหามึงแล้วมันเดินไปหาฝั่งมึง
โอ้ยกูเข้าตู้แล้วค่ะ
ฝั่งมึงฝั่งมึง
ว้ายอีอ่ะ
กูไม่ได้
สัตว์นรกตัดไปดอกทอง
กูโป๊ะค่ะเออ อ่าฉันโป๊ะ
กูไปช่วยมันแล้วไปช่วยมันแล้ว
มาเร็วๆแม่อ๋ออ๋อ ช่วยฉันด้วยค่ะฉันโป๊ะ อ๋อขอบคุณค่ะอ๋อ ไอ้อีดอกผิดทางผิดทางอีโอผิดทาง อ๋ออ๋ออ๋อแล้วปล่อยฉันไปเถอะค่ะแล้วฉันจะไม่บอกใครจริงๆนะคะอ๋อ อีเหี้ย เหงื่อออกเลยอีดอก
มันมันมัน
โอ้ยมีเพื่อนมาช่วยกูแล้วมีเพื่อนมาช่วยกูแล้วอ๋อ thank you ค่ะ thank you ค่ะ
อ้าว มึงมันทุบกูแล้ว
อ๋อ ไป เออเออ เครียด
กูเราจะตายแล้ว
อ๋อเรียบร้อย
กำลังจะตายแล้วค่ะกำลังจะตายแล้ว
มันอยู่ไหนอะแม่ ไอ้ไอ้
กูไม่เห็นแล้วอ่ะ
อ้าว
โอ้ โอ้จะกำลังจะกำลังจะมาช่วยกูมันกำลังคนมาช่วยกู สัมผัสได้ต้องช่วยตัวเองก่อนนะ
ปล่อยกูเถอะค่ะปล่อยเดี๋ยวเด้อค่ะแล้วเดี๋ยวจะไม่บอกใครจริงนะคะพ่อหนุ่มรูปหล่อ อ้า เออ
เอามีคนมาช่วยกูแล้ว
เออ เออไปก่อนนะมึงลาก่อนอ้า
เอามึงเดินแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เอามึงตายแล้วเหรอ
ไปแล้วแม่
โอเคโอเครักษาตัวเองละไปปั่นไฟต่อก่อน นี่ไหนวะ มึงมันอยู่ไหนอ่ะ น่าจะไปช่วยได้อยู่ว่านะ
มึงมาไหนนี่มึงมันมาเอ้ยมึงมึง
โอ้โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ตรงไหนวะ
ว้ายอี
ว้าว
กระเลยโป๊ะกระเลยโป๊ะกระเลยโป๊ะค่ะ
อ้าว อีนั่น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 ไม่รอดแน่
ถ้าโดนก็น่าเรียบร้
ๆเออ
อยล้มหมดแล้วอีอ่ะ โอ้ยมึง
มันเป็นแบก
ทำเราทำได้แค่มอง
มันแบกแล้ว
ไอ้นี่มันถือไก่ เค เอฟ ซี ด้วยเหรออีดอก ถือไก่เค
เลย
เอฟ ซี ด้วย ใช่ไหมวะ
เอามือมือตายแล้ว
มึงเลยจะสั่งเสียไหมคะ
ได้โปรด
อ้าย
อย่างนี้เดียว
เอออ่ะ
ได้